สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ชาวเน็ตเกาหลีใต้เข้าข้างไทย หนุนไทยเต็มที่หย่อนไข่สั่งสอนเขมร หลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขาขาด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ จากกรณีที่ทหารไทยนะครับเหยียบทุ่นระเบิดจนข้อเท้าขาด ในเวลาต่อมาทางเขมรนะครับได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยอ้างว่าระเบิดดังกล่าวนะครับอาจจะเป็นระเบิดเก่ายุคสมัยเขมรแดงปี 70-80 อะไรประมาณนี้ โดยแถลงการของเขมรนะครับระบุว่ารัฐบาลกัมพูชามีความกังวลที่ผู้นำไทยระงับข้อตกลง รวมถึงการยกเลิกกำหนดการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นาย รัฐบาลกัมพูชาขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงต่อข้อกล่าวหาของไทยที่ว่ากัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่บริเวณชายแดนติดกับประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลกัมพูชามีความจำเป็นต้องเน้นย้ำข้อเท็จจริงที่ทราบกันดีอีกครั้งว่า ทุ่นระเบิดดังกล่าวอาจเป็นทุ่นระเบิดตกค้างจากสมัยสงครามกลางเมืองของกัมพูชา ที่ยังไม่ได้รับการกวาดล้าง เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่ยากลำบาก และสถานะของพื้นที่ชายแดนที่ยังไม่ได้รับการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน กัมพูชาไม่เคยใช้ทุ่นระเบิดใหม่ และจะไม่มีวันทำเช่นนั้น เอาล่ะและนั่นก็เป็นข้ออ้างของกัมพูชานะครับ ต้องบอกว่าอ้างก็อ้างไปแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าระเบิดดังกล่าวนะครับ มีทั้งหมด 4 ทุ่นและเป็นระเบิดใหม่ที่มีการวางใหม่ ไม่ใช่ระเบิดเก่าอย่างที่กัมพูชากล่าวอ้างแต่อย่างใด ก็เรียกว่าไทยเรานะครับตอบกลับด้วยข้อเท็จจริง ในส่วนของความคิดเห็นของชาวเขมรที่มีต่อเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่ค่อนข้างแย่ ส่วนใหญ่นะครับเขามองว่าที่ทหารไทยขาขาดเป็นกลอุบายของไทย เขมรบอกว่าไทยเรานะครับให้ทหารไทยเนี่ยเสียสละขาหนึ่งข้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องปล่อยตัวเชลยเขมร โอ้โห ไม่รู้คิดได้ยังไง หรือบางคนก็บอกว่าไทยเราจัดฉากนะครับ เพราะว่ามองยังไงก็ไม่เห็นมีเลือดเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในขณะที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้ ทางด้านของนายกอนุทินนะครับ พร้อมคณะได้เดินทางไปที่ภูมะเขือ พร้อมกับร้องเพลงชาติ พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าสันติได้จบลงแล้ว เอาละแต่ว่าในความคิดเห็นของคลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ แต่ว่าจะทำความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ เพราะว่าตอนนี้ชาวเกาหลีใต้นะครับ พวกเขาก็รู้ข่าวนี้กันแล้ว แล้วชาวเกาหลีเรียกว่าแทบทุกคนเลยนะครับ ที่ต่างก็สนับสนุนไทยเข้าข้างไทย อยากให้ไทยเรานะครับ สั่งสอนเขมรเสียที ก็อย่างเช่นความคิดเห็นของชาวเกาหลีคนแรกนะครับที่กล่าวไว้ว่าฉันหวังว่าระบอบการปกครองของกัมพูชาจะล่มสลายเผด็จการบ้าๆนี้จะต้องหายไปให้เร็วที่สุดต่อมาเลยครับกล่าวว่าพลพตน่าจะครองอำนาจในกัมพูชาให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยและยืดเวลาทุ่งสังหารให้นานออกไปแนวทางนี้ฉันถือว่าเป็นการทำการุณยฆาตในกัมพูชาที่ดีที่สุด แล้วจากความคิดเห็นนี้นะครับที่มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงพลพตก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยมาให้ข้อมูลว่าก่อนที่พลพตจะเข้ามากัมพูชาเคยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อนพลพตคือต้นตอของความชั่วร้ายทั้งปวง ต่อมาครับบอกว่าเพราะว่านักการเมืองในกัมพูชาทุจริตฉันยังหวังว่ากัมพูชาจะถูกยึดครองโดยประเทศไทย ต่อมาก็มาตั้งคำถามว่าปัญหาก็คือกัมพูชาจะเป็นอย่างไรต่อไปถ้าหากว่าเกิดความวุ่นวายหลังจากการล่มสลายของระบอบการปกครองของฮุนเซน คนนี้นี่เขามองข้ามช็อตเลยนะครับเอาล่ะเรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับก็กล่าวไปว่าประเทศไทยตอนนี้พวกคุณมีอาวุธอะไรบ้างผมสนับสนุนประเทศไทยนะผมเนี่ยสำนึกในบุญคุณที่เมืองไทยเคยส่งกำลังพลมาช่วยรบในช่วงสงครามเกาหลี ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับชาวเกาหลีคนนี้ก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสงครามอย่างประเภทของเครื่องบินรบนะครับก็บอกว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าประเทศไทยมีเครื่องบิน FA-50 จำนวน 12 ลำในกองบินของพวกเขาด้วยมันเป็นไปได้ว่านี่จะเป็นเครื่องบินลำต่อไปที่ถูกนำไปใช้ในการรบต่อจากกริปเพน สำหรับ FA-50 นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่เบาที่ผลิตโดยประเทศเกาหลีใต้ มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับความคิดเห็นต่อมาก็ตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาก็อาจจะได้รับการหนุนหลังจากบางประเทศเช่นกันแต่ว่าประเทศนั้นๆไม่ได้ส่งกำลังพลมาช่วยรบเท่านั้นเอง ก็น่าจะหมายถึงประเทศจีนนะครับเกาหลีกับจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันเอาล่ะเรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับความคิดเห็นนี้ก็กล่าวเพิ่มเติมว่ากัมพูชาโจมตีไทยเหรอความขัดแย้งเกือบจะเท่ากับความขัดแย้งระหว่างเกาหลีใต้กับประเทศจีนเลยทีเดียวฉันคิดว่ากัมพูชาจบสิ้นแน่ถ้าหากว่ามีการส่งเรือรบมาปิดกั้นน่านน้ำของกัมพูชานี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทดสอบอาวุธของพวกเรา ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็มาตั้งคำถามเอากับเรื่องของสภาพจิตใจของกัมพูชานะครับว่าฉันรู้ว่ากัมพูชาตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสภาวะสภาพจิตใจที่เป็นปกติแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอยากเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้สงครามจริงๆเหรอ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวนะครับเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาและพรรคพวกได้รับการสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนตอนนี้กัมพูชาเองก็แทบจะเป็นอาณานิคมของจีนไปแล้วดังนั้นไม่ว่ากัมพูชาจะโจมตีไทยหรือว่าให้จีนหนุนหลังอยู่ล้วนแล้วแต่ถูกมองว่าเป็นการกระทำภายใต้คำสั่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทั้งนั้น มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับความคิดเห็นนี้ก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวเช่นกันนะครับว่าด้วยความแตกต่างของกองทัพกัมพูชาคิดว่าจะเอาชนะสงครามได้อย่างนั้นเลยตอนนี้ไทยก็แค่หาจังหวะสั่งสอนกัมพูชาถ้าหากว่าไทยบดขยี้กัมพูชาเมื่อไหร่กองทัพของกัมพูชาจะไม่สามารถต้านทานไทยได้ผมอยากเห็นกัมพูชาได้รับบทเรียนจริงๆแล้วจากความคิดเห็นตรงนี้นะครับคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่าเปรียบเทียบความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเหมือนกับประเทศจีนกับเกาหลีใต้เปรียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยตอนนี้กัมพูชายืนยันตัวตนว่าอยากมีเรื่องแล้วผมเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยอย่างไม่มีเงื่อนไข หวังว่าประเทศไทยจะคว้าชัยชนะได้อย่างถล่มทลาย ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาแหมคนนี้ต้องบอกว่ามีการแอบแซวไทยเล็กน้อยนะครับก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยไปกวนยักษ์หลับอย่างไทยแบบนี้ถ้าหากว่าไทยเกิดตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่มวยไทยไม่มีทางแพ้แน่ๆขนาดกองทัพของทั้งสองประเทศต่างกันมากไทยชนะอย่างแน่นอนไทยก็แค่หย่อนไข่ใส่กัมพูชาเทพไม่มีเครื่องบินเจ็ตสักลำเดียวกัมพูชายังไงก็แพ้ แม่เขาบอกว่าไทยเป็นยักษ์หลับนะครับก็น่าจะหลับจริงๆเพราะว่าโอ้โหโดนขนาดนี้นะครับยังไม่ตื่นเลย เรามาที่อีกหนึ่งความคิดเห็นเลยนะครับคนนี้ก็เข้ามาเชียร์ไทยนะครับว่าไทยแลนด์สู้ๆระบอบจีนและกัมพูชาเนี่ยจะต้องล่มสลายฉันหวังว่าไทยจะยึดครองกัมพูชาไว้ได้ ต่อมาเลยครับแม้แต่กองทัพเรือของกัมพูชาเนี่ยยังเคยพูดว่าจีนสนับสนุนพวกเขาแล้วพวกเขาก็เชื่อเขมรคงจะคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้วพวกเขาจึงไม่กลัวอะไรเลยแต่ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจริงๆจีนจะปกป้องเขมรได้แค่ไหนกันเชียว ต่อมาครับความคิดเห็นนี้ก็แสดงความคาดหวังว่าฉันหวังว่ากัมพูชาจะกลายเป็นอาณานิคมของไทยชาวเกาหลีใต้เนี่ยสนับสนุนไทยเต็มที่ส่วนกัมพูชาฉันมองไม่เห็นอนาคตของพวกเขาเลย คนสุดท้ายเลยนะครับกล่าวว่ากัมพูชาที่ไม่แม้แต่จะพึ่งพากำลังทหารของตนเองได้ทำไมถึงได้ทำแบบนั้นพวกเขากำลังหาเรื่องถูกทำลายทั้งประเทศ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ นอกจากเวียดนามแล้วก็มีเกาหลีใต้อีกประเทศหนึ่งนะครับ ที่ ในภาคประชาชนเขานะครับ สนับสนุนไทยเต็มที่ให้สั่งสอนกัมพูชา ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วนะครับ ว่าเราจะทำอะไรให้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน สามารถจับต้องเป็นรูปธรรมได้หรือเปล่า ว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปในทิศทางไหนยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ